ใครที่มาจังหวัดราชบุรีเราขอแนะนำคาเฟ่ดีๆ สักร้านหนึ่งฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะจ๊ะโอกาสคาเฟ่จ้า คาเฟ่นี้หาไม่ยาก ปักหมุดมาเลย โอกาสคาเฟ่อยู่แถวเจดีย์หักราชบุรีนะจ๊ะภายในร้านเนี่ยเขาจะมีความกระทัดรัด บรรยากาศน่านั่งแอร์เย็นสบาย และเดี๋ยววันนี้จะแนะนำ signature ของร้าน วันนี้เจ้าของเขาชงให้เองด้วยฝีมือของเขานี่แหละหุ้ยพ่อหนุ่มหล่อ ที่นี่เครื่องดื่มที่ขึ้นชื่อของเขาก็คือ Black Coffee Honey Lemon จ้า แล้ววัตถุดิบเขาก็มีพร้อมไม่ว่าจะเป็นเลมอนมะนาวมะปี๊ดรู้จักไหมมะปี๊ดน่ะส้มจี๊ดนั่นแหละจ้าส้มจี๊ดอุ้ยพูดถึงแล้วน้ำลายไหล ที่นี่เขาเป็นกาแฟสดคั่วบดอย่างละเอียดอื้อหือลงมือลงแรงทำด้วยตัวเองอุ้ยกลิ่นหอมเตะจมูกปั๊วเลยแหละ เมนูที่นี่เขาก็มีหลากหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกลาเต้นมสดเอสเปรสโซ่ละโอ้ยสารพัดละไม่ต้องบรรยายแล้วล่ะ ในตระกูลของคาเฟ่ก็ต้องมีหลาย ๆ เมนูนะจ๊ะ แล้วก็จะมีวัตถุดิบให้เราเลือกเนี่ยมะปี๊ดดองกับน้ำผึ้งมีมะม่วงมีอะไรโอ้ยน่าสนใจมาก แล้วก็ยังมีการตกแต่งบรรยากาศร้านเนี่ยเนี่ยโอ้ยมีมิกกี้เมาส์ฉายให้ดูด้วย บรรยากาศภายในร้านเนี่ยเย็นสบาย แล้วถ้าใครไม่อยากจะนั่งภายในห้องนี้ก็สามารถที่จะไปนั่งอยู่ลานข้างนอกได้ เขาก็จะมีโซนจัดให้นั่งโดยเฉพาะในข้างนอกเนี่ยมองออกไปสิ เนี่ยโล่งลมโกรกโอ้ยมีต้นไม้ร่มรื่นอยู่ข้างนอกนะได้ทั้งสองอย่างเลยจะนั่งข้างนอกหรือข้างในร้านก็ได้เนี่ยชวนเพื่อนสนิทมานั่งคุยกันชิวๆง่ายๆเนี่ยโอ้ยดีอ้าวได้แล้วเมนูนี่คือ Black Coffee Honey Lemon จ้า
เลย Black Coffee Honey Lemon จากโอกาสคาเฟ่ถ้าว่างๆก็แวะมาชิมกันให้หายเหนื่อยจากการทำงานนะจ๊ะ